ดูบอลให้เป็นในวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับผู้รักษาประตูดาวรุ่ง ที่กำลังเป็นที่กล่าวถึงในวงการมากที่สุด กับความเหนียวหนึบที่เกินวัยที่ได้ใจแฟนบอล จานลุยจิ ดอนนารุมม่า จานลุยจิ ดอนนารุมม่าเกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 1999 ที่เมืองคาสเตลลามาเร่ ประเทศอิตาลี ครอบครัวของเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของสโมสรเอซีมิลาน และนั่นทำให้เขาเป็นแฟนบอลของมิลานมาตั้งแต่เด็ก ตอนอายุ 6 ขวบ ดอนนารุมม่าได้เดินทางไปที่สโมสรเอซีมิลานเป็นครั้งแรก เพื่อไปให้กำลังใจอันโตนิโอ พี่ชายของเขาที่คัดตัวเข้าทีมเยาวชนของทีมปีศาจแดงดำ ที่สนามซ้อมมีแมวมองคนหนึ่งของมิลาน เข้ามาคุยกับครอบครัวของดอนนารุมม่าและหันไปคุยเล่นกับเจ้าหนูจานลุยจิว่า หนุ่มน้อย นายอยากเป็นนักเตะมิลานไหม เจ้าหนูคนนั้นตอบว่าแน่นอนครับ แม้กระทั่งตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เล่นได้หรือคำตอบก็ยังคงเหมือนเดิมคือ แน่นอนครับ จากคำพูดเล่นๆในวันนั้น ดอนนารุมม่ากลับมาเริ่มฝึกจริงจังกับการเป็นผู้รักษาประตู โดยมีเออร์เนสโตคุณลุงของเขาเป็นโค้ชให้ และด้วยหน่วยก้านของเขาที่สูงเกินเด็กรุ่นเดียวกันทำให้ชื่อของเขาเริ่มเป็นที่พูดถึงในระดับฟุตบอลเยาวชน ที่เขาลงเฝ้าเสาให้กับทีมในบ้านเกิด และก็เป็นอินเตอร์มิลาน คู่ปรับของเอซีมิลานที่ติดต่อเข้ามาโดยการเชิญเขาไปทดสอบฝีเท้า ดอนนารุมม่านั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ผ่านการทดสอบอย่างง่ายดาย และกำลังจะเป็นนักเตะในระบบเยาวชนของอินเตอร์มิลาน อย่างไรก็ตามเอซีมิลานที่เขารอคอยก็ได้ติดต่อเข้ามา แน่นอนว่าดอนนารุมม่าไม่ลังเล เขาแทบไม่สนเลยว่าได้มาทดสอบฝีเท้าที่อินเตอร์มิลาน เพราะว่าตอนนี้เอซีมิลานได้ติดต่อมาหาเขาแล้ว ก่อนที่สุดท้ายดอนนารุมม่าจะได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักเตะในสังกัดของมิลานในที่สุด ด้วยหน่วยก้านที่ดีมีรูปร่างสูงใหญ่ ราวกับแม่พิมพ์ของนายทวารในอุดมคติ ดอนนารุมม่าก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของมิลานในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงปี โดยตอนอายุ 15 ปี เขาได้ถูกดึงตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของมิลาน ภายใต้การคุมทัพของฟิลิปโป อินซากีในฐานะตัวสำรองในแมตช์ที่พบกับเชเซนา ซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงสนาม แต่ด้วยอายุของเขา มันก็ทำให้สื่อของอิตาลีเริ่มหันมาให้ความสนใจเจ้าเด็กคนนี้กันแล้ว ในช่วงอุ่นเครื่องของมิลานในปี 2015 ในเกมพบกับเรอัลมาดริดที่ประเทศจีน ชื่อของดอนนารุมม่าก็เริ่มโด่งดังไปทั่ว จากการลงสนามมาเซฟจังหวะสวยๆมากมาย โดยเฉพาะในการดวลลูกโทษ โดยวันนั้นเขาลงสนามมาในช่วง 20 นาทีสุดท้าย แทนที่ของดิเอโก โลเปส และก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอด จนได้รับคำชมจากทุกฝ่าย เขาเริ่มต้นฤดูกาล 2015-2016 ด้วยการเป็นมือ 3 ต่อจากดิเอโก โลเปส และคริสเตียน อาเบติ แต่ว่าหลังฤดูกาลผ่านไปแค่ 2 เดือนเศษ เขาก็แซงหน้ารุ่นพี่ขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง โดยเกมเปิดตัวของเขา คือเกมที่มิลานพบกับซาซูโอโล นั่นทำให้เขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ได้ลงเฝ้าเสาในศึกเกาโชเซเรียอาด้วยวัย 16 ปี 8 เดือน ดอนนารุมม่าเป็นมือหนึ่งของมิลานจนกระทั่งจบฤดูกาลเขากลายเป็นจุดสนใจของสื่ออิตาลีโดยกาเชต้าเดลโลสปอร์ตสื่อชั้นนำของอิตาลียกให้เขาเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในโลกและจะขึ้นมาแทนที่ของจานลุยจิ บุฟฟ่อนผู้รักษาประตูคนดังของยูเวนตุสในอนาคต ในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือของเอซี มิลานที่ซินิซ่า มิไฮโลวิช เทรนเนอร์ชาวเซิร์ฟที่เป็นผู้ให้โอกาสดอนนารุม่าลงสนามโดนปลดออกจากตำแหน่งไปแต่เขาก็ยังคงเป็นมือหนึ่งของทีมภายใต้การคุมทัพของวิเซนโซ มอนเตล่านายใหญ่คนใหม่แห่งถิ่นซานซิโร่ เมื่อซีซั่นก่อนว่าดีแล้วซีซั่นนี้กลับดียิ่งกว่าดอนนารุม่ามีจังหวะโชว์ super save สวยๆเกือบทุกเกมและด้วยฟอร์มระดับนี้สิ่งที่หลายคนคาดว่ามันจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริงๆนั่นคือการติดทีมชาติอิตาลี ในวันที่ 27 สิงหาคม 2016 จามปิเอโร เวนตุราเทรนเนอร์คนใหม่ของทีมชาติอิตาลีได้เรียกตัวเขามาติดทีมชาติเป็นครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติฝรั่งเศสโดยเกมนั้นเขาได้โอกาสลงสนามในช่วงครึ่งหลังแทนที่ของจานลุยจิ บุฟฟ่อนด้วยวัย 17 ปี 6 เดือนซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ติดทีมชาติอิตาลีซึ่งแม้ว่าเกมนัดนั้นจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของอิตาลี1-3 แต่สิ่งที่ทุกคนจดจำก็คือประวัติศาสตร์ที่ดอนนารุม่าได้สร้างขึ้น เรียกได้ว่าชีวิตในตอนนี้ของดอนนารุม่ากำลังไปได้สวยเขาได้เดินมาตามเส้นทางของซูเปอร์สตาร์ลูกหนังและจะเป็นสุดยอด wonderkid ของวงการลูกหนังที่จะกลายเป็นนักเตะระดับโลกในอนาคต ว่ากันว่าอิตาลีไม่เคยขาดแคลนยอดผู้รักษาประตูซึ่งการขึ้นมาของดอนนารุม่าก็เป็นการพิสูจน์คำพูดนี้ได้เป็นอย่างดี บุฟฟ่อนเคยประกาศแล้วว่าเขาจะวางมือหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก 2018 ที่ประเทศรัสเซียซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นก็คงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมของไอ้หนูจานลุยจิ ดอนนารุม่าที่จะขึ้นมาสืบสานความยิ่งใหญ่ต่อไป หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขมากขึ้นอีกนิดแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าหากดูแล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ